อีกด้านหนึ่งก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการรับรองติมอร์-เลสเตให้เป็นสมาชิกอาเซียนประเทศที่ สิบเอ็ด จากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะคะ แต่กระบวนการจริงๆที่จะรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกของอาเซียนก็คงจะยังยังต้องใช้เวลาและกระบวนการอีกพักใหญ่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลัญธรโยธาสมุทรค่ะ
เกือบ สิบเอ็ด ปี หลังติมอร์-เลสเตยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกของอาเซียน ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กัมพูชาเมื่อเดือนที่แล้ว สิบ ชาติสมาชิกอาเซียน มีมติเห็นชอบในหลักการรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สิบเอ็ด
In this very troubling time
โฮเซรามอส
in Europe,
ออตา
as consequence of the war in Ukraine.
ประธานาธิบดีของติมอร์-เลสเต เคยถึงกับระบุไว้ว่าการเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนยากยิ่งกว่าเข้าประตูสวรรค์ หลังการประชุมอาเซียน ผู้นำติมอร์-เลสเตเดินทางเยือนสิงคโปร์ พบกับนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง ซึ่งนับเป็นการเดินทางเยือนสิงคโปร์ครั้งแรก จากนั้นเดินทางไปมาเลเซีย เพื่อพบกับนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม สองชาติย้ำสนับสนุนการเป็นสมาชิกอาเซียนของติมอร์-เลสเต ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับติมอร์-เลสเต ประเทศที่แม้จะมีอายุน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับชาติสมาชิกอาเซียน แต่ผ่านประวัติศาสตร์การต่อสู้อันยาวนาน จากดินแดนภายใต้ปกครองของโปรตุเกสและดัชในช่วงล่าอาณานิคม สู่การครอบครองของญี่ปุ่นและมาถึงอินโดนีเซีย ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซีย ติมอร์-เลสเตพยายามเรียกร้องเอกราชมาโดยตลอด แต่รัฐบาลภายใต้การนำของซูฮาโตใช้มาตรการปราบปรามรุนแรงต่อเนื่อง อ้างเพื่อต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ เดินหน้าผนวกติมอร์-เลสเตเป็นจังหวัดที่
สิ่งที่ชาวติมอร์ส่วนใหญ่ต้องการณเวลานี้
ยี่สิบเจ็ดของอินโดนีเซีย
ไม่ใช่ของขวัญเพื่อปลอบประโลมจากผู้นำ
ราวสองทศวรรษ ที่ติมอร์-เลสเตกลายเป็นพื้นที่ความรุนแรง
เพราะมันไม่สามารถลบล้างความเจ็บปวด
มีผู้เสียชีวิตจากความขัดแย้งไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน เมื่อมีการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของอินโดนีเซีย สู่ประธานาธิบดีบาคารุดดินยูซุฟฮาบิบี เปิดทางให้ติมอร์-เลสเตลงประชามติกำหนดอนาคตของตน เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะแยกตัวออกจากอินโดนีเซีย แต่ความรุนแรงกลับไม่ได้น้อยลง นำไปสู่การจัดตั้งกองกำลังนานาชาติขององค์การสหประชาชาติเข้าไปควบคุมสถานการณ์ ซึ่งไทยเข้าร่วมด้วย กองกำลังสหประชาชาติดูแลความสงบร่วม สิบสาม ปี อดีตเอกอัครราชทูตประจำติมอร์-เลสเตคนแรกของไทย เล่าย้อนความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับติมอร์-เลสเต ผ่านภาพจำช่วงสุดท้าย ที่ซาซานากุสเมา ประธานาธิบดีคนแรกของติมอร์-เลสเต ร่ำลาประธานาธิบดีฮาบิบีของอินโดนีเซียก่อนเสียชีวิต
สิ่งที่ผมเห็นอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะเป็น บทเรียนในอนาคตที่ดีเลยเนี่ยนะครับคนในระดับ กุสเมาเนี่ยซึ่งได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่สมัยที่เป็นนักรบนักปฏิวัติอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยกุสเมานี่ถูกหมายหัวเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของอินโดนีเซียกุสเมาถูกจับขังคุกร่วมเจ็ดปีอยู่ในคุกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ากุสเมาเนี่ยกลับมองการไกลมองถึงผลประโยชน์ของประเทศไอเดียของกุสเมาเนี่ยกับโคเซรามอสออร์ตาเนี่ยนะครับคือเขาพยายามมองเพื่อให้ก้าวผ่าน ความเจ็บปวดรวดร้าวในอดีต คือรู้จักให้อภัยนะครับเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้ยุคของการเข้าสู่ความร่วมมือความมิตรประเทศเนี่ยมันจะกลับมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่อินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญ
หลังกองกำลังสหประชาชาติออกจากติมอร์-เลสเต การสร้างชาติก็ยังเผชิญกับความยากลำบาก โดยเฉพาะการพัฒนาทางเศรษฐกิจให้ทัดเทียมนานาชาติ รัฐบาลเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หนึ่งในนั้นคือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียน ช่วงแรก ติมอร์-เลสเตเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ ก่อนยื่นใบสมัครในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ก็ถูกขัดขวางโดยชาติสมาชิกบางส่วนที่อ้างเหตุผลความไม่พร้อมของติมอร์-เลสเต ปัญหาเศรษฐกิจ รวมไปถึงความกังวลว่าจะกลายมาเป็นตัวแทนชาติมหาอำนาจ อดีตอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก มองการเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของติมอร์-เลสเต
ประเทศสมาชิกอาเซียนที่ประเทศที่เขาเป็นอาเซียนอยู่แล้วเนี่ยเขาจะพิจารณาอะไรเขาก็ต้องหลักใช้หลักหลักเดิมก็คือฉันทามติ นะฉันทามติไม่ใช่เสียงข้างมากนะ ตอนนั้นอาเซียนมีห้าประเทศเนี่ยทั้งห้าประเทศต้องเห็นด้วย นะครับถ้าหนึ่งประเทศไม่เห็นด้วยก็ไม่เกิดฉันทามตินี่คือฉันทามติเพราะงั้นติมอร์ตอนนี้ถ้าสมัครเข้ามาเนี่ยก็แน่นอนขณะนี้มันอาเซียนมันมีเท่าไหร่สิบประเทศใช่ไหมถ้าติมอร์เข้ามาได้ก็เป็นประเทศที่สิบเอ็ดแต่นี้ ก็มีข่าวผมก็บอก มีข่าวลือว่าบางประเทศสมาชิกอาเซียน ไม่ค่อยจะเห็นด้วยที่จะให้ติมอร์เข้ามา ด้วยเหตุผล ประการหนึ่งก็คือว่ากลัวว่าติมอร์จะจะเป็นร่างทรงหรือเป็นนอมินีเป็นตัวแทนของอิทธิพลผลประโยชน์ของประเทศยุโรป หรือของสหภาพยุโรปพูดง่ายนะครับซึ่งอันนี้ถ้า ไอ้ไอ้ไอ้เหตุผลอันนี้ผมคิดว่ามัน มันเป็นเหตุผลที่ไร้สาระนะ
เอกอัครราชทูตติมอร์-เลสเตประจำประเทศไทย สะท้อนว่าในฐานะประเทศที่เพิ่งประกาศเอกราชมาเพียงช่วงเวลา ยี่สิบ ปี หลังจัดการปัญหาการเมือง ติมอร์-เลสเตต้องการเดินหน้าแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน ความช่วยเหลือและความเข้าใจของชาติพันธมิตรอย่างไทยและอาเซียน จะช่วยให้เดินหน้าไปพร้อมๆกัน ชลันธร โยธาสมุทร Thai PBS รายงาน